รายการคุยแซบโชว์วันนี้ได้คุยกับนักแสดงสาวหญิงกัญญาเกี่ยวกับป่วยเป็นเนื้องอก3รอบมีภาวะวัยทองก่อนกำหนดทำให้ตอนนี้ไม่มีประจำเดือนและไม่สามารถมีได้แล้ว ก่อน healthy อย่างทุกวันนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพหลายอย่าง แต่ละจุดที่สำคัญเป็นมาหมดแล้ว เป็นที่หน้าอกก่อนตอน 27 อายุ 30 กว่าเป็นที่มดลูกประมาณ 40 เป็นที่ต่อมน้ำลายผ่าจนเฉยแล้วเหมือนอยู่ดีๆมีเพื่อนที่เขาเป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งหลายคนเราก็นอยกลับบ้านมาสิ่งเดียวที่เราจะดูได้คือหน้าอก คลำปุ๊บเจอปั๊บเลยว่าตกใจมากรีบไปหาหมอหมอบอกว่าใช่ข้าผ่าเลยเราก็เฮ้ยมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอเขาจะมีการเอาไปดูว่าเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าอัลตราซาวด์ซึ่งสุดท้ายหมอบอกว่าผ่าตัดเล็ก วันเดียวไม่ต้องนอนเราก็สบายใจแจ็คพอตเป็นรอบ2เอาอีกแล้วเหรอที่มดลูกเหมือนแค่เซนเดียวแต่ปวดมากมากปวดตลอดเวลาถ้าใครมีอาการปวดท้องให้พยายามจับสังเกตว่าปวดตอนไหนปวดเมื่อไหร่อาการเป็นยังไงเพราะกว่าจะหาเจอ2ปีเพราะเขาคิดว่าเซนเดียวไม่น่ามีปัญหาจนสุดท้ายผ่านมา2ปีจนเรารู้ว่ามันจะปวดตอนเราไม่มีประจำเดือนพอมีประจำเดือนมันจะไม่ปวดหมอบอกว่างั้นใช่แล้วเซนเดียวนั่นแหละมันขาดเลือดมันเลยปวดมันปวดแบบกดจี๊ดเข้าไปแบบนั้น2ปีที่ทนกว่าจะหาเจอพอผ่าเสร็จก็ชิลแล้วอยู่ดีๆมาเจอที่ต่อมน้ำลายเราคลำแล้วมันมีเม็ดอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เด็กๆเมื่อ20ปีแล้วอยู่ดีๆมาปวดเคี้ยวข้าวคำแรกจะปวดพอน้ำลายออกมาได้แล้วมันหายปวดเหมือนไปปิดกั้นซึ่งตอนแรกหมอคิดว่าต่อมน้ำลายอักเสบแต่พอสักพักอยู่ดีๆปวดอีกแล้วเฉยๆก็ปวดเลยก็เลยไม่สบายใจอะไรที่ปวดอะไรที่ผิดปกติเอาออกเลยดีกว่าแต่ก็ลังเลเพราะจุดนี้เส้นประสาทออกมา5เส้นถ้าโดนเส้นประสาทเส้นหนึ่งก็มีสิทธิ์เลยนาเบี้ยวแต่หมอก็บอกว่าโอกาสเกิดมีแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะอันตรายมากๆก็มีความเสี่ยงอยู่เราก็ปรึกษาพี่ต้นประการเขาเคยผ่ามาแล้วพี่ต้นเขาแนะนำคุณหมอคนหนึ่งแผลสวยและดูดีเราก็เลยตัดสินใจไปผ่าก็โอเครอดมาได้ทุกส่วนก็ follow up ไปเรื่อยๆวัยทองก่อนวัยอันควรมีช่วงหนึ่งคนรอบข้างปวดหัวเลย ตอนแรกไม่มีประจำเดือนมาก่อนคนออกกำลังกายจะชอบไงไม่มีประจำเดือนเราจะได้เวทได้หนักวิ่งได้เยอะจริงๆแล้วมันส่งผลเสียต่อสุขภาพปล่อยไว้2ปี38ปุ๊บอาการออกเลยร้อนวูบวาบร้อนแบบไฟเผาออกมาเราจะเข้าใจคุณแม่ทั้งหลายเลยเป็นทุกครึ่งชั่วโมง ครั้งละ 2-3 นาทีจนต้องพกพัดเข้าไปในรายการสุขภาพการนอนแย่มากเหงื่อแตกตลอดจนสุดท้ายไปหาหมอตรวจค่าฮอร์โมนมาคือต่ำกว่า0แม่ยังมีมากกว่าเราตอนนั้นอายุ 38 โดยประมาณแล้วมันส่งผลทุกอย่างมันไปดึงต่อมหมวกไตไทรอยด์ดึงทุกอย่างทำให้ระบบพังทั้งร่างกายก็ทานยาทานอาหารเสริมอย่างเดียวเลยเราไม่อยากกินยาคุมกินมากไปเดี๋ยวเป็นมะเร็งอีกก็เลือกทางเลือกเป็น anti aging กินมา 6 ปีแล้วต่อเนื่องตลอดกินปริมาณเยอะด้วยเรากิน 200 มิลลิกรัมมาตลอดปรับลดไม่ได้ลดแล้ววีนแตกเลย อายุรังไข่เหมือนคนอายุ 50 กว่าใช่หมอบอกว่าไม่เคยเจอเป็นเคสที่ 3 เคสแรกเป็นโรคพุ่มพวงเคสที่ 2 เป็นคนสูบบุหรี่จัดส่วนพี่เป็นเคสอะไรก็ไม่รู้เดาว่าน่าจะทำงานหนักพักผ่อนน้อยมาโดยตลอด กลับมาดีขึ้นเมื่อไหร่น่าจะประมาณสักปี 2 ปีค่อยๆดีขึ้นตอนนี้ไม่ได้ค่าฮอร์โมนปกตินะแค่อยู่ในค่าที่พอรับได้มันจะไม่ร้อนวูบวาบไม่ส่งผลต่อกระดูกผิวพรรณ หมดประจำเดือนตั้งแต่อายุ 38 ใช่ตอนนั้นเครียดนะเรายังคิดอยู่ว่าจะมีลูกไหมจะยังไงตอนนี้ดีใจมากเลยเพราะไม่อยากมีลูกแล้วถึงจุดนี้สบายตัวจัง